ปกติพี่หนุ่มไม่เป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น เมื่อพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัย เผยกำลังจะไปสภาทนายความเร็วๆนี้ ไปทำไม เกี่ยวกับเรื่องเด็ก8 ขวบหรือไม่ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน ก็ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นวิวาทะมหากาพย์แซกกันไปแซกกันมาไม่จบนะคะ กับประเด็นน้องไนซ์เชื่อมจิต เด็กชายวัย8 ขวบนะคะ จนลามไปถึงเรื่องราวฟ้องร้องกับพิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ยืนยันว่าไม่มียอมความ หลังถูกด่าทอได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ โดยพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจริงๆ เรื่องนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยสำหรับตัวเราเอง เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 18 ธันวาคม 2566 ที่ทางรายการโหนกระแส ซึ่งพอเรามาพาดหัวว่าดราม่าเกิดเด็ก8 ขวบตั้งตัวเป็นพระพุทธเจ้า เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่พอใจ แต่ในมุมของเราเนี่ยรู้สึกว่าในเมื่อก่อนหน้านี้ มันก็มีสื่ออื่นที่เขาลงอยู่แล้ว แล้วในเนื้อรายการเราก็บอกว่าเราไม่เหยียดความเชื่อใคร แล้วก็บอกว่ามีคนพยายามบอกว่าตัวน้องเป็นแบบนี้แบบนี้ สุดท้ายเราก็บอกว่าไม่ใช่ ค่อยๆไล่สเต็ปไป แล้วสุดท้ายก็ได้มีโอกาสสัมผัสคุณแม่ คุณแม่ก็ยินดี เพราะตอนแรกเนี่ยจะเชิญมา แต่เขาบอกขอเป็นวิดีโอคอลได้ไหม เราก็ยินดี สุดท้ายก็ไม่เข้าใจ ผ่านไป4 เดือนแล้ว ก็กลับมามีปัญหาเรื่องนี้ มาต่อว่าเรา เราก็ยินดีนะไม่เป็นไร แต่หลังๆเรารู้สึกว่ามันล้ำเส้นไปนิดนึง คือมาด่าเราว่าไอ้กรรชัยเจ้าชู้หิวเงิน หาเงินกับการทะเลาะของคนอื่น คือเราไม่ติดใจเลย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ด่าเอง แต่นี่คือให้เด็กมาพูด แล้วเด็ก8 ขวบ อายุเท่าลูกสาวเรา เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้จะรู้ได้ไงว่าตูเนี่ยเจ้าชู้มาก่อนวะ เพราะตอนนั้นยังไม่เกิดเลย แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมาใช้คำพูดคำนี้ หิวเงิน อยากได้เรตติ้ง เราว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะพูด คิดทันทีเลยว่ามันต้องมาอะไรอยู่ข้างหลังแน่ๆ เรารู้สึกว่าเราสงสารน้อง อยากให้น้องได้ใช้ชีวิตของในวัยเด็กจริงๆ แล้วที่สำคัญที่สุดมันแบ่งเป็น2เรื่อง เรื่องแรกเรามองว่าตัวน้องเองเป็นเด็ก ต้องมีเพื่อนที่อยู่โรงเรียน ถ้าเกิดไปโรงเรียนแล้วพ่อแม่เพื่อนเล่าให้ฟัง ว่านี่ไม่ใช่ของจริงนะ น้องจะถูกบูลลี่จากเพื่อน จะเข้ากับใครไม่ได้ หรือต่อให้ทุกคนบอกว่าเขาเป็นผู้พิเศษจริงๆ เราถามว่าเด็กที่ไหนเนี่ยจะกล้าเข้าไปคุยกับผู้วิเศษ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะถูกเว้นระยะห่างจากเพื่อน เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ แต่เราประเมินจากการที่เรามีลูก แล้วก็คุยกับหมอจิตเวชเด็กบ่อยมากๆเลย รู้สึกว่าอันเนี้ยเราอยากช่วยเขา แต่เขาจะมองมุมกลับยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่สำหรับเรา เราก็ว่าทำแบบนี้ไม่ได้ อันที่สอง อันนี้สำคัญมาก คือเรื่องราวของพระพุทธศาสนา เราเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธอย่างน้อยๆทุกคนก็ต้องรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดตามหลักศาสนามาจากพระไตรปิฎกแต่วันหนึ่งเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งมาบิดเบือนว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วต่อไปในอนาคตจะทำยังไงมันก็เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนซึ่งเราเนี่ยยอมไม่ได้ไงไม่ใช่เพราะว่าเป็นคนดีหรืออะไรนะแต่เราเนี่ยจะไม่ยอมให้ลูกของเราต้องมามีศาสนาที่มีศาสนาพุทธเหมือนกันแต่เป็นการบิดเบือนออกไปเรื่อยๆคือเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธเขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวแบบนี้เขาอาจจะคิดเหมือนเรา ว่าพุทธศาสนาจะถูกบิดเบือนแบบนี้ไม่ได้มันเป็นการปนเปื้อนเพราะฉะนั้นในมุมมองของพุทธยังไงก็ต้อง 100% การสอนธรรมะต่างๆนานามันต้องเป็นแนวทางนี้เท่านั้น หลังจากที่เขาออกมาด่าเราโดยที่คุณพ่อคุณแม่ของเขานั่งอยู่ข้างๆด้วยใช้คำที่ดูหมิ่นเราดูหมิ่นบริษัทเราเรื่องนี้ได้แจ้งความไปก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้บอกใครเราไม่ใช่คนที่ว่าไปแจ้งความแล้วต้องมาประกาศว่าฉันแจ้งความเธอแล้วนะ ฟ้องเธอแล้วนะมันไม่จำเป็น เราแจ้งความเขาตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยที่เขาด่าเราแล้วแจ้งแบบดำเนินคดีด้วยแจ้งเป็น2ส่วนส่วนแรกคือที่เขาด่าเราส่วนที่2คือส่วนของบริษัทที่เขาด่ารายการเพราะฉะนั้นคนที่โดนก็มีฝ่ายกฎหมายของเขามีพ่อแม่และตัวเด็กแต่ตัวเด็กคงไม่ได้โดนอะไรแต่พ่อแม่เป็นฝ่ายสนับสนุนพอหลังจากนั้นเขาคงได้รับหมายฟ้องที่เราฟ้องเขาก่อนเขาก็เลยไปฟ้องเราจากเรื่องเมื่อ 18 ธันวาคมที่ว่าอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าเราคงไม่ยอมแต่อยากฝากไปบอกเขาว่า อยากให้เขาดึงสติกลับมาสักนิดนึง อันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆอยากให้นึกถึงลูกลูกจะโตไปแบบนี้คงไม่ได้เพราะเขาต้องมีสังคมของเขาพ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะชี้ทางได้แต่ไม่สามารถชี้นำได้อันนี้คุณต้องเรียนรู้ให้ดีๆไม่อย่างนั้นผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้จะอยู่ในสังคมลำบากจริงๆพอเขาโตแล้วเขาหันกลับมาเขาจะรู้สึกว่าพ่อแม่ทำอะไรกับเขาเราไม่ได้รังแกเด็กเราไม่ได้ทะเลาะกับเด็กและไม่ทะเลาะด้วยกับผู้ใหญ่เพียงแต่ต้องการปกป้องความถูกต้องและเรื่องศาสนาอันนี้สำคัญเราไม่สามารถปล่อยให้ลูกหลานโตมาในศาสนาพุทธที่มีลัทธิอื่นๆมาแทรกแซง ถ้าเป็นลัทธิอื่นที่ไม่เกี่ยวกับพุทธเลยเนี่ยเราก็จะไม่ยุ่งเลยเพราะเราเนี่ยทำมาเยอะ เอาหม้อมาครอบหัวเคาะหม้อบอกว่านี่สามารถรักษาโรคได้อันนี้ก็เรื่องของคุณคุณจะมานั่งไล่ผีก็เรื่องของคุณแต่คุณมาแตะเรื่องของพุทธศาสนาไม่ได้เพราะว่าลูกของเราเนี่ยก็ต้องโตไปกับพระพุทธศาสนาเหมือนกันเพราะเราเป็นชาวพุทธนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะเห็นได้ว่าฝากฝั่งของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ได้ออกมาฟาดลอยๆว่าทนวยมึงไม่ต้องพูดเยอะเกี่ยวแนะนำคนนั้นคนนี้ ตัวมึงเอาให้รอดก่อนทองหล่อรอมึงอยู่ ไม่มาก็รอหมายจับ ใต้คอมเมนต์ของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็มีการจอมพลังค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่า หมายจับออกเมื่อไรบอกนะพี่ ชอบคนมีหมายจับ โดยพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ได้เข้ามาตอบว่า จัดไปเพราะจอมพลัง ขณะที่คอมเมนต์อื่นๆของชาวเน็ตก็ถล่มยับนะคะ มีความเห็นตรงกันว่า ปักหมุดรอชม EP ต่อไปกันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะ เหตุที่พี่หนุ่มกรรชัยออกมาโพสต์นะคะ ถึงทนายท่านหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าจากข่าวลือที่ทนายธรรมราช ไปแนะนำให้พ่อแม่ของน้องไนซ์ไม่ต้องมาพบกับตำรวจนะคะ หรือคนที่โดนหมายเรียกเนี่ยไม่ต้องมาพบตำรวจหรอก โดยอ้างว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยไปแจ้งความแก้เกี้ยวนะคะ ไม่เอาจริงเอาจังค่ะ เรื่องนี้นะคะ ทางด้านของทนายแก้วค่ะ ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองนะคะ กับข้อความจ้วงแรงค่ะที่ว่าเป็นถึงนักกฎหมาย แต่กลับแนะนำลูกความว่าไม่ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา และตัวเองก็จะไม่ไป เพราะคู่กรณีแจ้งความเพื่อแก้เกี้ยว ไว้ต่อรอง คิดได้ยังไง พี่แก้วขอแนะนำนะครับว่าเราเป็นทนายไม่ใช่ทะแนะครับ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ขณะที่ใต้คอมเมนต์นะคะ พี่หนุ่มกรรชัยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นอีโมจิรูปหน้าตกใจรัวๆเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านทนายแก้วนะคะ ก็เข้ามาตอบกลับว่าเอาจริงๆครับพี่ อาชีพทนายความควรแนะนำหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับลูกความ และทำให้ปัญหามันจบ ไม่ใช่จะยิ่งมาสร้างปัญหาใหม่ จนเกิดคดีสาขาอีกเพียบ มันไม่ถูกจริงๆ ผมว่าไม่เหมาะสมมากๆเลย ขอเตือนสติสักหน่อยนึง ทางด้านทนายเดชานะคะ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าจงใจไม่รับทราบข้อกล่าวหา คือจงใจไม่ไปพบพนักงานสอบสวน ระวังจะโดนออกหมายจับนะครับ และทนายความที่แนะนำอาจถูกร้องเรียนมารยาททนายความได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะว่าก็ดีนะคะ จะได้มีหมายจับซะเลย จนกระทั่งวันนี้พลตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อค่ะ ก็ได้เปิดเผยตามที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกพ่อแม่และก็เด็กชายนิรมิตนะคะ หรือว่าน้องไนท์เชื่อมจิต อายุ 8 ขวบรวม 3 คน ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา ตามหมายเรียกครั้งที่ 1 ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ จากกรณีที่น้องไนท์นะคะ ได้พูดพาดพิงถึงหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรแล้วก็ผู้ประกาศข่าวชื่อดังว่า เป็นคนเจ้าชู้หิวเงิน หิวเรตติ้ง และยังแซวว่ากระจอกนะคะ โดยมีพ่อแม่นะคะนั่งอยู่ข้างๆทำให้หนุ่มกรรชัยได้รับความเสียหาย และได้มอบหมายให้ทนายความนะคะ เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับทั้ง 3 คนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้กำกับสน.ทองหล่อกล่าวว่าพนักงานสอบสวนนะคะ ได้รับการประสานจากทางทนายทั้ง 3 คน ว่ายังไม่สะดวกเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ อ้างว่ายังไม่พร้อมค่ะ โดยตนได้กำชับไปว่าให้ทำหนังสือมาขอเลื่อน และชี้แจงเหตุผลความจำเป็น รวมถึงวันที่เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา แต่พนักงานสอบสวนยังไม่ได้รับหนังสือขอเลื่อนนะคะ ซึ่งหลังจากนี้หากไม่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา หรือมีหนังสือมาขอเลื่อนเป็นลายลักษณ์อักษร ทางพนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียกครั้งที่2ตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ในขณะที่พี่หนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความค่ะ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะว่า วันนี้ผมไม่ได้ไปทำงานนะกำลังเตรียมรวบรวมข้อมูลทำเอกสาร เพื่อไปสภาทนายความเร็วๆนี้ครับ ฝากติดตามโหนกระแสด้วยนะ หลังจากพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไม่นานค่ะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ และทนายเดชาค่ะ เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะว่า ไม่ต้องรวบรวมหรอกครับหลักฐานครบถ้วนแล้วครับ ทนายความจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี ถ้าทำตัวไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี ก็ไม่สมควรเป็นทนายความครับ จุกรูจุกรู แฮชแท็กดีครับ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้กับสังคมครับ ทางด้านของการจอมพลังนะคะ ก็โพสต์ว่า นี่คุณหนุ่มกรรชัย หรือคุณหนุ่มจอมพลังครับเนี่ย โคตรบวก ดับเครื่องชนแหลก เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์วันที่ 20 พฤษภาคม ผู้ดำเนินรายการนะคะ ที่ทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ ก็ได้ระบุถึงเรื่องนี้นะคะว่าหลายคนเนี่ยพิมพ์มาพี่หนุ่มไปไหน วันนี้พี่หนุ่มติดภารกิจ รวบรวมเอกสารยื่นสภาทนายความในเร็วๆนี้ โดยพี่หนุ่มเนี่ยจะไปร้องทนายความรายหนึ่ง ไม่บอกว่าทนายความท่านไหนนะคะ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับอะไรนั้น พี่หนุ่มเนี่ยทำท่าไว้ให้ดูแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ หมวยอริสรายังได้พูดเพิ่มเติมในฐานะที่ร่วมงานกับพี่หนุ่มกรรชัยเอาไว้นะคะว่า จริงๆแล้วเท่าที่ทำงานกับพี่หนุ่ม ปกติพี่หนุ่มเนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้ พี่หนุ่มถ้ามีคนทำอะไร แกจะปล่อยผ่าน แสดงว่าเรื่องนี้น่าจะใหญ่นะคะ แล้วไม่ได้มีผลกับแกแค่คนเดียว แต่มีผลในวงกว้าง แกถึงต้องรวบรวมเอกสาร แล้วก็ทำท่าเชื่อมจิตค่ะ ก่อนที่แคนอติรุธนะคะจะกล่าวว่า ก็ส่งกำลังใจให้พี่หนุ่มด้วย ที่พี่หนุ่มโพสต์ หลายคนก็ส่งกำลังใจไปแล้ว แต่ต้องรอดูว่าทางด้านคดีความจะเป็นยังไง ก็เป็นไปตามกฎหมายนั่นแหละครับ ซึ่งหมวยอริสรานะคะ ก็ได้เผยทิ้งท้ายปริศนาค่ะว่า พี่หนุ่มบอกว่าเร็วๆนี้ ทนายความท่านนี้ เดี๋ยวรอดูค่ะ และในรายการโหนกระแสวันนี้นะคะ ที่มีการเชิญพี่พรค่ะ ตำนานคู่รักต่างวัยมาพูดคุย เกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น นั่นก็คือประเด็นที่โกงเงินแสนกว่าบาทนะคะ โดยตอนเริ่มรายการหมวยอริสราค่ะ ผู้ดำเนินรายการแทนพี่หนุ่มกรรชัย ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่า วันนี้หมวยทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ วันนี้พี่หนุ่มอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารค่ะ พี่หนุ่มได้โพสต์ทางเฟซบุ๊กบอกว่า ตอนนี้รวบรวมเอกสาร เร็วๆนี้จะไปสภาทนายความ ไปร้องทนายความท่านหนึ่ง ไม่ต้องบอกนะคะว่าเป็นใคร หมวยเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะจับได้ว่าจะเป็นทนายท่านใด พี่หนุ่มบอกว่าขอเวลาทำงาน และเร็วๆนี้ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ คือหมวยทำงานกับพี่หนุ่มมาปกติแล้วพี่หนุ่มก็จะปล่อยผ่าน แต่ครั้งนี้พี่หนุ่มต้องใช้เวลาในการทำการบ้าน ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างค่ะ พี่หนุ่มบอกว่าให้ติดตามรายการโหนกระแสกันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องราวของพี่หนุ่มกรรชัยกับกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตนะคะ จะเป็นยังไงต่อไปนั้น บอกได้เลยว่าทางเรานะคะจะขยี้ต่อรัวๆ ไม่พลาดจะนำประเด็นเด็ดๆนำมาเสิร์ฟอย่างแน่นอนค่ะ